ดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของลุงพลที่หอมแก้มป้าแต๋นสิ โอ้โห สุดยอดได้ใจแฟนคลับเต็มๆเลย งานโตโยต้าคนยังเยอะขนาดนี้ แล้วงานเดินแบบของพี่อุ๊บวิริยะล่ะ คนจะเยอะขนาดไหน ลุงพลนี่สุดยอดไปเลย ดาราดังๆยังไม่สู้เลยนะคะ งานนี้ยายก็ร้องอยากไปหาลุงพลเหมือนเดิม แต่ไม่มีคนพาไป ถ้าพี่ๆท่านไหนว่าง อย่าลืมมารับยายวีไปด้วยคนนะคะ